สวัสดีค่ะ ก็อาจจะได้ยินเสียงแต่เสียงเครื่องมือช่างนะคะ เพราะว่าเรามาห่อข้าวต้มบ้านช่างนะ
เขาแนะนำให้เองซื้อโทรศัพท์ จริงๆ
ฮะ
เขาแนะนำให้เองซื้อโทรศัพท์ใหม่
ทำไม
เองไอคลิปที่เองไปเผาขยะ แล้วเองพูดอะว่าถามเสียงวิอะไรน่ะ
อืม
เปิดคลิปมาตอนช่วงประมาณสามสิบวิได้ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
อืม
เป็นอะไร
เป็นอะไร ดูด้วยล่ะ ก็
ดูน้องด้วย
รอเข้าไอ้นี่นะ รอ ให้คนหนึ่งมันออกมาก่อนเราค่อยเข้า
อยากรู้ว่าเป็นกับอะไรวะ
เลย
โทรศัพท์เอง
มันเป็นกระสายไหม แต่ยังไม่ได้เอาไปเข้า ศูนย์ ไม่ต้องเอาไปเข้าศูนย์
เป็นอะไร
อะไรอีกจะโดน
เดี๋ยวขอใส่ใจคนหนึ่งหลายแต่บางทีนะแต่ชักจะ
อันนี้เราห่อได้หกอันแล้วนะทุกคน
หกอันเหรออันนั้นจะเอาไปวันพระเหรอ
ไม่ อันนี้เอากินเอง
อันนี้เดี๋ยวเรียกเขาใส่
ไม่มีใครกินเหมือนเรานะ เพราะว่าไม่ใส่กล้วย ดูอัน
ห้องน้ำเราอยู่หน้าตัดเองทำสุดเลย
อันนั้นไม่ใส่กล้วย อันนั้นไม่ใส่กล้วยเหรอ
ไม่ อาไม่ชอบใส่กล้วย
อันนั้นโอ้ให้ใครบ้างหกอัน
โหกินเองโหกินคนเดียวไม่ให้ใคร ให้ใครกินเลย
แล้ว อันนี้ชอบกินกล้วยนะไม่ต้องใส่กล้วยหรอก อันบอกอันนี้ว่า
อันนี้ไม่รู้จะกินหรอกข้าวต้ม
ทำไมเป็นเป็นราหูได้เป็น ไม่ราหูซ้อม
ไปดูอันนี้ดีกว่า
ทำแบบนี้
ไม่ค่อยกินของหวานไม่โต
ฮะ
ไม่ค่อยกินไม่โตก็ของหวานแกไม่กิน
อันนี้ต้องให้ช่วย
เมื่อเช้ากี้ว่านั่งกินข้าวกับเขาบอก คิดว่าพี่จะเลิกกินเหล้าแล้ว ไม่สักค่ะ ถ้าทำได้นะให้เงินเลยว่า ว่าพี่จะเลิกกินเหล้าเลยว่าทำไม มันแพงบ่
ที่เท่านี้ ไปกินเดินกินได้
เป็นอะไร
เป็นไรเป็นไร ใครทำ
มาตอนนี้
ไอชนหัว อ๋อ
นี่ดูกระเท้า
ชนเองชนเอง ชนเองไม่เจ็บ ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บ อย่ามาดึงหกกระต้มอยู่ทำงานอยู่นี่จะมัดกระต้มมันจะหกเดียว
มันทำอะไรไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวมัดกระต้มก่อน
มันไหนโต
ดูไปดูพ่อพ่อทำอะไรไปดูพ่อทำอะไร
เออหนูไปช่วยดึงเชือกเขาไป
ดูเชือกดึงเชือกพ่อไป ดูเชือกดูพี่เกิดดึงเชือกพ่อหนู
เออ
พี่เกิดช่วยดึงเชือกพ่อนู้นนู่นนู่น นู่นอยู่บ้านพี่เกิดเห็นไหม นู่นไปช่วยดึงสิอ้าวช่วยดึงพ่อไป ไหนรองเท้าอ่ะ ไหนรองเท้าสิ หนูไม่ชอบบิ๊กคู่ที่ชอบบิ๊กอะ ลูกตรงกลาง
แม่อร่อย
หืม
แม่อร่อย หรือว่า
เคยจะมาอร่อย
หรือว่าแบบนี้อร่อย คูอย่างนี้อร่อย
อืม อย่ามาไรโตย่าจะห่อกระต้มด้วยนุ่นห่อทำอะไรงี้มัดให้มันไปถึงข้างบนวะ
โอ้ อันนี้สวยนี่ อันนี้ของเราสวยมาก <laughs> มามามาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว
จะพาย่าไปไหนจะพาย่าไปไหน
เดี๋ยวนะ มัดเชือกก่อนมัดเชือกกระต้มก่อน
นี่มาเชือกก่อนเนี่ย ไปวัดไหมพรุ่งนี้ติมไปวัดไหม
ดูว่านุ่นมัดเชือกแม่นี่เนี่ยข้าวต้มไม่อยู่ จะไปไหนโต ทอกระต้มอยู่นี่นะ ดูขนมอ่ะ ขนมพากันเอามาทิ้งเยอะแยะเลย ขนมเขาอุตส่าห์ซื้อส่งมาน่ะ ไม่กินจะเอามาทิ้งทำไม ฮะ ไม่ยกเอิญแต่เอง บอกว่าเอามาให้กินให้หมด เอามาทิ้งเอามาทำไม ไม่เลยแต่ละคนนี่ อยู่นั่นแหละ มานอนมา
ไม่อยู่
ไปนอนเลย
ว่าแต่ง่วงนอนแล้ว มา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  มามา มามา